สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านเบอร์ สิบแปด คาร์เซ็นเตอร์นะคะ จะพาพี่ๆนะมาชมรถสวยๆกันนะคะ วันนี้ก็อัปเดตหน้าร้านกันนะคะ ว่าแบบมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ มีรถประมาณกี่คันนะคะ ตอนนี้ที่ร้านเรานะคะ ก็มีรถสต็อกอยู่มากกว่า หกสิบ คันนะคะ พี่ๆคะสนใจเข้ามาดูได้สอบถามได้นะคะ มีรถเข้าใหม่ทุกวันทุกสัปดาห์นะคะ ซื้อสดผ่อนเทินรับหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมกันนะคะ นี่เลย รถเก๋งนะคะ ก็จะมีประมาณอ่าเกือบเกือบเกือบสามสิบห้าคันนะคะพี่ขา แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นโซนกระบะนะคะพี่ขา ตอนนี้ก็กำลังมีการจะเปิดสาขาสองนะคะ อยู่ที่ทวัดบุรีนะคะ พี่ๆทวัดบุรีนะ รอก่อนนะคะกำลังจะไปตั้งร้านแล้วนะคะ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามเนาะ ก็จะเป็นประมาณต้นเดือนหน้านะคะพี่ขา รถสวยๆนะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ร้านของเรานะคะพี่ขา นี่เลย Toyota D-Max นะคะ ตัวสูงตัวเตี้ยนะคะ มีให้เลือกมากมายนะคะ จะเป็นแคปตอนเดียวหรือสี่ประตูนะคะ ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ไม่มีเงินดาวน์นะคะ พี่ขา มีเงินดาวน์เพียงนิดหน่อยนะคะ แต่มีที่ดินก็สามารถเอาโฉนดมาวางได้นะคะ รถที่ร้านใช้เงินเริ่มต้นออกรถที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนถูกสุดอยู่ที่ สองพัน นิดๆนะคะ พี่ขาได้เลย สวยๆนะคะ ตอนนี้ก็เปิดทำการอยู่นะคะ ที่ร้านไม่มีวันหยุดนะขัตฤกษ์นะคะ พี่ขา เปิดให้บริการทุกวันนะคะ นี่เลยที่ร้านของเรานะคะ ก็ฤดูฝนหญ้าเยอะนะคะ <laughs> เข้ามาเกี่ยวหญ้าได้นะคะ <laughs> คุณแม่มาเกี่ยวหญ้านะคะวันนี้ <laughs> รถนะคะก็รถกระบะ Toyota D-Max นะคะ Nissan Navara นะคะ Mitsubishi Triton ก็มีเช่นกันนะคะ พี่ๆขาสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ พี่ๆที่เครดิตไม่ดีนะคะ ติดรถติดบัตรก็ออกได้นะคะ พี่ขานี่เลย สวยๆนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ รถวีโก้แม็กแต่งหล่อๆนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเลือกเยอะแยะนะคะ คันนี้นะคะเป็นซิตี้นะคะ ลูกค้าจะรับรถแล้ววันพรุ่งนี้นะคะ ติดจองไปแล้วนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งก็มีนะคะพี่ขาอแวนซ่านะคะ หรือเอเวอเรสต์นะคะ ก็มีนะ แล้วก็มีมูเซเว่นเข้าสดๆใหม่ๆเลยนะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็เลยไม่ได้ตั้งที่ด้านหน้านะคะ ให้เราได้ชมกันนะคะ พี่ๆขาสนใจเข้ามาดูมาเลือกมาชมได้นะคะ สวยๆทุกคันนะคะพี่ขาสวยๆเลยนี่ วีโก้นะคะสวยๆไฟใสกิ๊กนะคะหลอดไม่แตกไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะนี่เลย รถมีให้เลือกมากมายนะคะมากกว่า หกสิบ คันนะคะพี่ๆที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเข้ามาดูได้นะคะสาขาแรกนะจะอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะคะก่อนถึงการไฟฟ้า ห้าร้อย เมตรนะคะสาขาแรกของเราตั้งอยู่เกษตรวิสัยนะส่วนสาขาที่สองนะคะก็จะอยู่ที่ทางไปสนามบินร้อยเอ็ดนะคะ อ่าเดี๋ยวพามาดูที่รถคอกนะคะขออนุญาตปรับมุมกล้องกันนิดนึงนะคะคันนี้รถคอกนะคะหาใช้งานนะคะใกล้ฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่ๆที่ซื้อรถไปสร้างอาชีพนะคะขนข้าวขนของนะคะก็แนะนำเลยราคาย่อมเยาทุกคันนะคะรถคอกนี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ในกรณีที่ไม่เช็คเครดิตนะคะในกรณีที่ต้องเช็คเครดิตนะคะก็ต้องมาดูกันว่าธนาคารจะอนุมัติยอดลูกค้าเท่าไหร่นะนี่เลย สวยๆนะคะอันนี้ก็เป็น ดีแม็ก นะคะ ดีแม็ก คอกคันนี้ปีใหม่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ นิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะคะคันนี้ขายเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะรถสร้างอาชีพอีกคันนะคะหรือว่าหาใช้ในสวนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคันนี้ Suzuki Carry นะคะ Suzuki Carry นะรถสวยๆคันนี้เนาะก็จะเป็นกระบะนะคะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะพี่ขาเป็นเครื่องหนึ่งจุดห้านะคะเกียร์แมนนวลนะ สวยๆเลยนี่ภายในนะคะส่วนมาก Suzuki Carry นะคะก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้งานน้อยนะคะเพราะว่าเหมือนแบบว่าจะไม่เน้นขับไกลก็ส่วนมากจะเอาไปทำเป็นรถฟู้ดทรัคนะคะขนของขนหญ้าให้วัวอะไรเงี้ยค่ะพี่ถ้าแบบแถบๆโซนบ้านเราเนาะ แล้วก็คันนี้ ดีแม็ก นะคะแม็กแต่งสวยๆเลยนะคะ Highlander นะพี่จ๋าตัวสูงเลยนะคะ Avanza นะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะอ่าพิกัดร้านของเรานะคะก็อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะคะก่อนถึงการไฟฟ้าห้าร้อยเมตรนะคะฝั่งนู้นจะเป็นการไฟฟ้านะคะพี่แล้วก็เส้นนี้จะเข้าร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าพี่ขับเข้าร้อยเอ็ดนะคะร้านก็จะอยู่ฝั่งขวามือถ้าพี่มาจากร้อยเอ็ดอยู่ซ้ายมือนะคะก่อนถึงการไฟฟ้านะ ดีแม็ก นะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะสีบรอนซ์เทานะคะคันนี้ได้เป็นสีขาว ดีแม็ก ตัวสูงสี่ประตูนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจก็เข้ามาเลือกดูเลือกชมได้นะคะช่วยดูคันดันดูเคสนะคะน้อยมากนะที่จะแบบมาออกรถแล้วจะไม่ผ่านนะคะพี่ขาน้อยมากๆนะคะส่วนมากผ่านกันหมดเลยนะคะพี่ขาอย่ากลัวเรื่องซื้อรถนะคะเข้ามาดูมาสอบถามได้นะคะแล้วก็ กรณีจองจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็จัดไม่ผ่านที่ร้านคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ ยกเว้นกรณีผ่านแล้วยกเลิกไม่รับรถนะคะ ที่ร้านต้องทำการริบมัดจำนะจ๊ะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันไหนนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยนะคะ พี่ขาสวยๆเลย วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะคะ ถ้าสาขาสองเปิดแล้วจะรีบอัปเดตให้เลยนะคะ พี่ขาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ